เจาะ ห้า ข้อสเปอร์ดับซ่าอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์กลายเป็นทีมที่สุดแข็งแกร่ง หลังจากการกุมบังเหียนของโชเซ่มูรินโญ่จากการที่พวกเขาเปิดบ้านจัดการดับซ่าอาร์เซนอล สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา สองประตูจากการประสานงานของแฮร์รี่เคนและซงเฮงมินทำให้ตอนนี้ไก่เดือยทองกลับมายึดจ่าฝูงได้อีกครั้งพร้อมกับทำสถิติไร้พ่าย สิบ นัดติดต่อกันและยังไม่เสียประตูในเกมลีก สี่ แมตช์ติดต่อกันอีกด้วย ดังนั้นต้องยอมรับว่ามูรินโญ่เข้ามาเปลี่ยนแปลงสเปอร์ให้กลายเป็นทีมที่มีเกมรุกเฉียบคมเกมรับเหนียวแน่นไปแล้ว หนึ่ง เคนซนคู่หูถล่มประตู ตอนนี้คงไม่มีคู่หูกองหน้าคู่ไหนที่ร้อนแรงเท่ากับแฮร์รี่เคนกับซงเฮงมินโดยทั้งสองคนช่วยกันทั้งยิงทั้งจ่ายในแมตช์นี้และกำลังจะทำสถิติทาบคู่หูของดิดิเย่ ด็อกบาและแฟรงค์แลมพาร์ดอดีตลูกทีมของมูรินโญ่สมัยอยู่เชลซี แฮร์รี่เคนส่งบอลให้กับหัวหอกทีมชาติเกาหลีใต้และลากบอลไปที่บริเวณกรอบเขตโทษก่อนจะปั่นงามหยดย้อยเข้าประตูให้กับไก่ได้ทองขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นซงเฮมินก็ส่งบอลถวายผ่านให้กับแฮร์รี่เคนตะบันเต็มข้อล่อเต็มแข้งบริเวณระยะ หกถึงเจ็ด หลาเช็ดคานเข้าไปอย่างสุดยอดทำให้ตอนนี้ทั้งคู่มีสถิติการยิงและจ่ายระหว่างกันไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูโดยใกล้เคียงสถิติ การประสานงานร่วมกันสูงสุดตลอดกาลในศึกพรีเมียร์ลีกของด็อกบาและแลมพาร์ด และจากเกมที่ต้องลงเล่นอีกหลายแมตช์งานนี้มีความเป็นไปได้สูงที่สถิติดังกล่าวจะโดนทำลายได้ สอง แท็กติกเฮียมูเชื่อขนมกินได้ เครื่องหมายการค้าของมูรินโญ่คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและแมตช์นี้มูรินโญ่แสดงให้เห็นแล้วว่าแท็กติกของเขายังไม่ล้าสมัย ที่สำคัญยังเหมาะอย่างยิ่งกับทีมที่มีเกมรุกดีแต่ขาดประสิทธิภาพในการจบสกอร์อย่างอาร์เซนอล จะเห็นได้ชัดว่าแม้ลูกทีมของอาร์เตต้าจะครองเกมได้เหนือกว่าในขณะที่สเปอร์เน้นการเล่นตามแท็กติกที่มูรินโญ่สั่งอย่างเคร่งครัดและรอจังหวะความผิดพลาดของคู่แข่งรวมถึงการเล่นจังหวะสวนกลับที่เฉียบคมนำไปสู่สองประตูที่พวกเขาได้มาตั้งแต่ครึ่งแรก ในขณะที่ครึ่งหลังมูรินโญ่วางแท็กติกที่ล่อให้อาร์เซนอลเปิดเกมบุกอย่างเต็มที่ ส่วนสเปอร์ทำหน้าที่คอยรอจังหวะสวนกลับก็เพียงพอ เพราะด้วยสกอร์ขึ้นนำตั้งแต่ครึ่งแรกพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเปิดเกมบุกให้สุ่มเสี่ยงต่อการเสียประตู สถิติการเก็บคลีนชีทสี่เกมติดต่อกันในลีกและไม่แพ้ใครสิบนัดติดต่อกันเป็นเครื่องหมายการันตีว่ามูรินโญ่สไตล์ยังคงน่ากลัวเสมอ สาม แนวรุกอาร์เซนอลไร้ประสิทธิภาพ ตอนนี้อาร์เตต้าคงอยู่ในสถานการณ์เก้าอี้ร้อนระอุหลังจากที่นำอาร์เซนอลแพ้ ห้า จาก หก นัดหลังสุด ทำให้สโมสรหล่นไปรั้งอันดับ สิบห้า ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่อันตรายมากๆต่อความอยู่รอดปลอดภัยในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี หนึ่งในสิ่งที่เดอะกันเนอร์สมควรโดนตำหนิอย่างยิ่งก็คือเกมบุกของพวกเขาที่ขาดประสิทธิภาพอย่างชัดเจน เพราะทีมสามารถครองเกมได้เหนือกว่า แต่พวกเขากลับไม่สามารถเปลี่ยนความได้เปรียบตรงจุดนี้ให้กลายเป็นจังหวะอันตรายได้เลย ที่น่าเป็นห่วงมากๆคงเป็นฟอร์มการเล่นของ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ที่ไม่ได้แสดงอะไรน่ากลัวออกมา เช่นเดียวกับอเล็กซองลากาเซตเพราะทั้งคู่ขาดทั้งความเฉียบคมและไร้ประสิทธิภาพในการกดดันเกมรับไก่เดือยทอง ในส่วนของแดนกลางทั้งโทมัสปาเต กรานิตชาก้า บูคาโยชาก้า และวิลเลียน แม้จะช่วยกันกดดันแผงมิดฟิลด์สเปอร์ได้ดี แต่ไม่สามารถเปิดบอลเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับทีมได้ ที่สำคัญพวกเขายังเสียปาเตไปอีกในช่วงท้ายครึ่งแรก ซึ่งจุดนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อทีมในอนาคตด้วย สี่ ฟอร์มในบ้านสุดแข็งแกร่ง ต้องบอกเลยว่าแฟนบอล สองพัน คนที่เข้ามาในสนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมในเกมนี้ต้องยิ้มอย่างมีความสุข เพราะนอกจากจะได้กลับมาเชียร์ทีมรักในสนามแล้ว ยังได้เห็นฟอร์มที่สุดยอด แถมยังจัดการดับซ่าอลิร่วมถิ่นนอร์ทลอนดอนซะด้วย หนึ่งในเรื่องที่โดดเด่นมากๆของสเปอร์ก็คือผลงานในบ้านของพวกเขา โดยตอนนี้ทีมไม่แพ้ในการปะทะกับคู่อริตลอดกาลมาแล้ว เจ็ด เกมลีกหลังสุด ส่วนสถิติก่อนหน้านี้ไก่เดือยทอง เคยไร้พ่ายในการสู้กับอาร์เซนอล เก้า นัดติดต่อกันในช่วงระหว่างเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึงเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าหกแปด ส่วนสาวกเดอะกันเนอร์คงต้องเฝ้ารอคอยที่จะได้แสดงความสะใจในบ้านของสเปอร์ต่อไป เพราะครั้งล่าสุดที่พวกเขาได้เฮที่สนามไวท์ฮาร์ทเลน บ้านเก่าของสเปอร์ ต้องย้อนกลับมาในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ จากประตูชัยของโทมัสโรซิกกี้ ห้า แฮร์รี่เคนเดินหน้ายิงไม่เลี้ยง แฮร์รี่เคนในตอนนี้ไม่ใช่แค่กองหน้าที่ทำหน้าที่ระเบิดตะข่ายคู่แข่งเท่านั้น แต่เขาพัฒนาขึ้นมา เพราะตอนนี้เจ้าตัวยังมีสถิติในการทำแอสซิสต์ที่น่าเหลือเชื่อซะด้วย ฉะนั้นต้องยอมรับหากจะบอกว่าเคนเป็นดาวยิงที่ครบเครื่องอย่างแท้จริงในเวลานี้ จังหวะที่ส่งบอลให้กับซงเฮอร์มินซัดประตู ทำให้เคนแอสซิสต์ไปแล้ว สิบ ครั้งจาก สิบเอ็ด เกมลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งไม่มีนักเตะคนไหนที่สามารถทำได้ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นในช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ ฉะนั้นหนึ่งในคนที่จะต้องได้รับเครดิตก็คือมูรินโญ่ที่เปลี่ยนแฮร์รี่เคนให้เป็นนักเตะที่ครบเครื่อง นอกจากนี้ประตูที่แฮร์รี่เคนตะบันใส่อาร์เซนอลยังเป็นประตูที่ สองร้อยห้าสิบ ของเขาในอาชีพพ่อค้าแข้งทั้งกับสโมสรและทีมชาติ โดยยิงให้กับสเปอร์ไป สองร้อยสอง ประตู อังกฤษ สามสิบสอง ประตู มิลวอล เก้า ประตู เลตันโอเรียน ห้า ประตู และเลสเตอร์ซิตี้ สอง ประตู ที่สำคัญเขายังตะบันตะข่ายในถิ่นสเปอร์ไปแล้ว หนึ่งร้อย ประตูจากการแข่งขันทุกรายการ โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์ออกมายอมรับว่ารู้สึกดีมากที่ทีมของตนได้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ นายใหญ่โปรตุเกสกล่าวหลังจบเกมว่าแน่นอนผมมีความสุขมากเรา control เกมด้วยการตั้งรับอย่างมั่นคง ซนเฮอร์มินและแฮร์รี่เคนจบสกอร์ได้อย่างน่าทึ่ง ในครึ่งหลังพวกเขาสร้างปัญหาให้เราพวกเขาเป็นทีมที่ดีผมไม่ได้สนใจตารางคะแนนหรือว่าพวกเขาจะอยู่ในอันดับไหนพวกเขาดีมากมิเกลเป็นโค้ชที่ดี เราเก็บคลีนชีทในครึ่งหลังซึ่งนั่นคือเป้าหมายทำไมเราต้องพยายามเก็บบอลให้มากขึ้นพวกเขามีเทคนิคที่ดีมากมิเกลเป็นคนฉลาดกานิชาก้าถอยลงไปยืนเป็นสามเซนเตอร์แบ็กซึ่งมันทำให้แฮร์รี่เคนกดดันพวกเขายาก เราเล่นกับซิตี้เชลซีอาร์เซนอลถ้าคุณเก็บได้สัก สามสี่ แต้มจากเกมเหล่านี้มันไม่ใช่จุดจบของโลกแน่มันเป็นเรื่องปกติแต่เราได้มาถึงเจ็ดคะแนนปัญหาของพรีเมียร์ลีกก็คือนัดถัดไปที่เราจะพบกับคริสตัลพาเลซมันไม่ได้มีการการันตีว่าเราจะเอาชนะได้ ผมเชื่อว่าผู้คนและแฟนๆที่บ้านจะมีความสุขในช่วงเวลานี้เราจะอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงอีกหนึ่งสัปดาห์มันเป็นเรื่องสนุก แฮร์รี่เคนกองหน้าสเปอร์ชี้ว่าทั้งตนและซงเฮอร์มินกำลังอยู่ในช่วงพีคที่สุดหลังช่วยกันทำคนละประตูและคนละแอสซิสต์ในเกมที่สเปอร์เปิดบ้านชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ หัวหอกทีมชาติอังกฤษกล่าวว่า ยอดเยี่ยมมากนี่คือสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ในครึ่งหลังมันค่อนข้างลำบากพวกเขาไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสที่ชัดเจนมากเท่าไหร่ มันเป็นแอสซิสต์ที่ยอดเยี่ยมจากซนเฮอร์มินผมดีใจที่เห็นมันเข้าประตูไป เรามีเกมที่ยากมา สองสาม เกม เราก็แค่รู้สึกดีบางทีเราอาจกำลังอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดเราเข้าใจเกมและเข้าใจซึ่งกันและกัน เรายินดีกับผลการแข่งขันและเกมรับของเรา มันเป็นฤดูกาลที่เรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง เราทั้งหมดเล่นเกมรับและเข้าแท็กเกิลผมมีความสุขที่ได้ทำมันและเอาชนะนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด มันก็เป็นไปทีละเกมมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ผลการแข่งขันแบบนี้เท่านั้นที่จะสามารถช่วยเราได้ แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งสเปอร์กลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูในเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ได้มากที่สุดเป็นที่เรียบร้อยหลังกดประตูล่าสุดใส่อาร์เซนอล แฮร์รี่เคนยิงประตูปิดท้ายให้สเปอร์เปิดรังเอาชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกนัดนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมกับทวงตำแหน่งจ่าฝูงกลับคืนมาอีกครั้ง ประตูนี้ของหัวหอกทีมชาติอังกฤษเป็นประตูที่ สิบเอ็ด ที่ยิงได้ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์มากที่สุดตลอดกาล หลังจากก่อนหน้านี้ครองตำแหน่งร่วมกับเอ็มมานูเอล อเดบายอร์และบ๊อบบี้สมิธ ขณะเดียวกันแฮร์รี่เคนก็เพิ่มสถิติแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้เป็น สิบ ครั้งแล้วหลังจ่ายบอลให้กับซงเฮอร์มินทำประตูแรกของเกม